สวัสดีนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ เรื่องโภชนาการเนี่ย ก็สำคัญนะคะ ดิฉันตอนนี้อายุแปดสิบ แต่จบวิทยาศาสตร์บัณฑิต โภชนวิทยาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็จะดูแลเรื่องอาหารเพราะเป็นนักโภชนาการประจำโรงพยาบาลแล้วก็สอนนักเรียนนักศึกษาค่ะ ฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองต้องระวังในรูปร่าง วันหนึ่งเนี่ยเดินเป็นสิบสิบโลเลยนะคะ เช้ามาก็จะลงสนามหญ้า แต่วันนี้มาบ้านลูกสาว เดินสนามหญ้าเพื่อให้เท้าเนี่ย เอ่อ ติดยอดน้ำค้างบนยอดหญ้าบนดิน ให้ไฟฟ้าสถิตเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็รับวิตามินดี เพื่อไปช่วยให้แคลเซียมและฟอสฟอรัสเนี่ยทำงานได้เต็มที่นะคะ แต่วันนี้มาบ้านลูกสาว ก็เขาไม่มีสนามหญ้านะคะ ก็จะมาเดินบนสะพานไม้ชมธรรมชาตินี่ค่ะ ออกกำลังกาย ไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งไปอะไรให้มันมากมายนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เรื่องอาหารเนี่ยโภชนาการเนี่ยก็จำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์นะคะ การเรียนรู้เนี่ยก็ดีนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ย โดยเฉพาะนักโภชนาการเนี่ยจะกินอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณได้ ว่าเรากินข้าวหนึ่งทัพพีเนี่ยได้ได้กี่แคลอรี่ ได้โปรตีนเท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ กินไข่หนึ่งฟองเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ น้ำมันหนึ่งช้อนชาเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ เราสามารถคำนวณได้ แล้วเราก็จะระวังเรื่องอาหาร กินผักเยอะๆ กินข้าวน้อยๆ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เห็นไหมคะ มันช่วยให้แข็งแรงไปไหนเนี่ยคนก็บอกไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ็ดสิบกว่าแปดสิบนะคะ เนี่ยค่ะ เช้าก็จะออกเดินดอกไม้นี่คือชีวิตจิตใจเลยค่ะ ชอบมากค่ะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติ ตื่นเช้ามาก็เดิน แล้วก็ ยกมือขึ้น สูดอากาศที่บริสุทธิ์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ปล่อยออกทางปาก เนี่ยค่ะเราก็จะได้ออกซิเจนเนี่ย เข้าไปอัดไว้ในปอด นะคะจะทำให้ปอดเนี่ยแข็งแรง แล้วโดยเฉพาะที่เราไปเที่ยวชายทะเลหรือต่างจังหวัด ที่บนภูเขาหรือ ชายทะเลหรือสวนสาธารณะที่ว่าอากาศเขาบริสุทธิ์นะคะเราก็จะหายใจเข้า ลึกๆนะคะ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็กั้นไว้เพื่ออัดออกซิเจนนะคะ ถ้าเผื่อเราทำทุกวันทุกวันนะคะบ่อยๆแต่เราต้องเลือกทำนะคะไม่ใช่ไปที่กลางถนนหรือที่ ที่มันอากาศมีมลพิษแล้วเราไปสูดไว้เราจะสูดแต่อากาศบริสุทธิ์เพื่อจะอัดออกซิเจน ไว้ในปอดแล้วก็ ออกซิเจนเนี่ยก็จะเข้าไปในเลือด ไปช่วย ให้เลือดเนี่ย มีออกซิเจนก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขับถ่าย ฟอก อากาศอะไรให้เรานะคะเราก็จะแข็งแรงดูสิคะดิฉันนะ ปีนี้แปดสิบแล้วค่ะก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เนี่ย ยืนยันเลยค่ะว่าหลักโภชนาการเนี่ย มันก็ช่วยได้ มากเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ